ถ้าจะดู10 ล้านให้ถอยมานะครับถอยมา10 ล้านกำลัง
สวัสดีครับลุงพงษ์นะครับ
เคลื่อนมาแล้วนะครับถอยมา
ตอนนี้อยู่ที่ งานบั้งไฟตะไลล้านบ้านกุดว่าตำบลกุดว่าอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
ครับ10 ล้านมาแล้วนะครับ ขอความร่วมมือด้วยนะครับ
ถึงเวลาแล้วนะครับบั้งไฟตะไล10 ล้านกำลังเคลื่อนที่เข้ามาใน
สำหรับท่านผู้ชมที่ล้ำ เขตตรงแดงเข้าไปนะครับ บริเวณต้นยูคาลิปตัส
ฐานที่จุดนะครับ
สวนยางพารานะครับให้เคลื่อนตัวออกมานะครับถ้าท่านไม่ออก
นั่นเห็นไหมครับท่านผู้ชม นี่ครับ บั้งไฟตะไล 10 ล้านนะครับ
จะไม่จุด
เราจะไม่ทำการจุดบั้งไฟ 10 ล้านนะครับเราเน้นถึงความปลอดภัย
เคลื่อนมาแล้ว เดี๋ยวเราไปดูนะครับ นี่ครับ
ในชีวิตและทรัพย์สินของท่านผู้ชมทุกคนนะครับขอความร่วมมือด้วยนะครับ
นั่นครับมาแล้วนะครับนั่นครับบั้งไฟตะไล10 ล้านนะครับ
สร้างเพิ่นสิเอากลับขึ้นคันบ่ให้
เคลื่อนมา นี่ดู
คันบ่เคลื่อนออกมา
เดี๋ยวเราไปดูนะครับ
อย่าไปนั่งเบิ่งแบบบ่มีแนวบังนะครับมา ขอความกรุณานะครับ อย่ามั่นใจปานนั้นสร้างเพิ่นก็บ่มั่นใจครับบันไดเด้ ถอยมาครับถอยมา
นี่ครับ บั้งไฟตะไล10 ล้านนะครับกำลังเคลื่อนเข้ามา
แลนเพาะยางเพาะคือจื้อกะจะอย่าอยากไปเบิ่งใกล้ ให้ถอยมา ผู้เฮ็ดยังแลนหนีอยู่เลยครับ
นี่ครับ
ยางเพาะจื้อจ้าจ้านี่ ยังจูงกันเข้าไปอยู่ โอ้ยพี่น้องเนาะ <laughs>
เราไปดูนะครับบั้งไฟตะไล10 ล้านนะ
มาอยู่น้ำข่อยพี่นะ
อยากดูชัดเจนต้องมาอยู่หน้าจอ LCD
ลมหวนสปปคอควายเข้านาใช่ไหมครับ
ครับครับครับ
ครับ
สปปคอควายเข้านาหรือว่าลมหวนแอนคอควายเข้านานะครับ ลำดับที่45ครับในช่วงบั้งไฟตะไล10
นี่ครับ
ล้านทยอยเข้ามาคนก็เริ่มทยอยเข้าไป แต่อย่าให้ล้ำเขตนะครับ เพราะว่าบั้งไฟบั้งนี้ ไม่รับประกันนะครับ
บั้งไฟตะไล10 ล้านนะครับกำลังเคลื่อนมาฐานที่จุดนะครับ
เพราะว่าเจ้าของค่ายเขาบอกว่าถ้า ท่านผู้ชมไม่ออกจากรัศมีอันตรายนั้นจะไม่ทำการจุดธงเขียวขึ้นแล้ว
สวัสดีครับ
เขาบังบัด
ต่อไปเป็นการจุดบั้งไฟตะไล10 ล้านนะครับ ที่บ้านกุดว่าตำบลกุดว่าอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
เอาอย่าพาจุดเด้ อผู้ว่ากำลังมา เอาว่าอย่างอยู่บ่
ขอนำท่านผู้ชมเข้ามาดูของใหญ่ครับ
มาดูนะครับของใหญ่
ครับผมไม่พูดอะไรนะครับ สัญญาณดวงเขียวขึ้นแล้วนะครับ ถ้าพร้อมก็
มาลุ้นกันนะครับท่านผู้ชม
เป็นบั้งไฟ10 ล้านนะครับ
บั้งไฟหนัก เป็นตันเลยนะครับ
เล็กๆไม่
ตัวกับผมนั้นมองไม่เห็นเพราะว่าท่านผู้ชมนั้นบังหมด
10 ล้านนะครับบั้งไฟตะไล 10 ล้าน
ใหญ่ๆซุ้มกิ่งทองทำ
เส้นผ่าศูนย์กลาง 8.5 นิ้ว
ถอยออกมาเด้อครับถอยออกมา
ความยาว 6 เมตรนะครับ
ผู้อยู่ไกลถอยออกมา
เพราะฉะนั้นคนที่ล้ำ ธงแดงเข้าไปนะครับขอความกรุณา
หาหมองกำบัง
รอลุ้นนะครับท่านผู้
บั้งไฟบ้างนี้
เนี่ย
ชมตื่นเต้นมากเลยนะครับ
ไม่รับประกันคุณภาพ
ครับผม
เพราะว่าท่านผู้ชมที่เข้าไปใกล้
คณะกรรมการพร้อมนะครับ
ก็ขอให้ขยับออกมานะครับ
ไม่เห็นธงไม่เห็นอะไรเลยนะครับตอนนี้
ถอยออกมาจะดีที่สุด
ท่านบังหมด ท่านบังผมหมดทุกอย่างนะครับ
ตื่นเต้นมากเลยนะครับท่านผู้ชม
ไม่เห็นอะไรเลย
ครับก็ไม่ว่ากันเราจะดูที่จอมอนิเตอร์
ถ้าท่านพร้อม ให้ใครยกธงให้ สักครู่
ขณะนี้นะครับกำลังเตรียมความพร้อม สำหรับบั้งไฟ
อีกไม่นาน
10 ล้าน
นะครับเราจะทำการจุด
ครับ
ขอเวลาสักครู่นะครับ ทำมาตั้งนานขอถ่ายรูปหน่อยแป๊บหนึ่งนะครับ
ครับ
ให้ถ่ายรูปก่อน10 ล้าน
อย่างนี้นะครับขันจากเบิ้งของใหญ่แห่มาคุณบ่าเด้อ สุปี
มีแต่แนวใหญ่ๆปีหน้าใหญ่กว่าเดิม
<laughs> มีของใหญ่ให้เบิ้ง
ใหญ่กว่าเก่าปีหน้า
ใหญ่แต่ว่าสีเหี่ยวลงบ่เหรอ
โว้ยโมแมนแล้วเนาะ
ใหญ่ใหญ่บ่แข็งบ่นะ
บังนี้เป็นน้องรองนะครับ พี่ใหญ่ยังไม่มานะครับ
อันนี้พี่รอง 8.5 นิ้วยาว 6 เมตร บั้งไฟตะไล 10 ล้าน ประจำปี 2566 นะครับ
ถ่ายรูปเสร็จก็ออกมานะครับ
ครับสำหรับบั้งไฟตะไล10 ล้าน เราจะให้ ใช้คนจุดได้ไหมขอเอาจังหวะถีบทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้า
จุดมือไล่พี่น้องออกมานะอยู่ใกล้ๆนั่น
อันนี้ ไฮไลท์ครับไฮไลท์
ครับให้สัญญาณแล้วครับ
ให้สัญญาณการจุดแล้วนะครับตอนนี้ยังไม่ได้จุดนะครับ
ออกมาครับออกมาหาที่กำบังดีๆ
ท่าน
เป็นไฮ
แต่ว่าให้
ผู้หญิงนะครับ
ไลท์
สัญญาณ
กรุณายืนขึ้น
บุญบั้งไฟตะไลล้านบ้านกุดว่าตำบลกุดว่าอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
เฉพาะผมได้คือ ไล่ครับ จุดไล่ก่อนออกมา
จุดแล้วนะครับวิ่งเลยนะครับเข้าบังเกอร์ให้เรียบร้อยแล้วนะครับอันตรายนะครับ
อันนี้เป็นการจุดบั้งไฟ ตะไล 10ล้านนะครับยิ่งใหญ่มากนะครับ
เอ้าผู้สาวบัดปิด
วิ่งเลยนะครับวิ่งเลย
บั้งไฟหนัก
ตอนนี้ผู้สาวกำลังปิดหูนะครับ
1 ตันนะครับ
บั้งไฟขึ้นนะครับกรุณาให้ผู้หญิงจับตีนทิ้นไว้ด้วย
เรามีการบันทึกวิดีโอตลอดนะครับ
เอาละครับ
อ้าวยืน
วิ่งมาแล้วนะครับ
ยืนดีบ
พร้อมนะครับ
ยืนดีบดีบ
วิ่งเข้าบังเกอร์เลยนะครับ
อ้าวยืนดีบดีบเด้อพี่น้องเด้อ
นี่นะครับบั้งไฟหนัก1 ตันนะครับ รอดูร่มนะครับ รอดูร่มนะครับว่าจะกลางไหม โอ้โหครับ บั้งไฟตะไล10 ล้านนะครับ
เลยโอเค
ร่มกลางสมบูรณ์นะครับ
ดูนะครับร่มจะกลางไหมท่านผู้ชม
ร่มกลางไหมครับ
กลาง
สองร่มนะครับแต่ให้ดูว่า
บั้งไฟตะไล10 ล้านซุ้มกินทองแอนบากอร่อยหอมครับขอเสียงตบมืออีกครั้งด้วยครับ
ร่มกลางสมบูรณ์
นี่นะครับท่านผู้ชม
โอ้โห
ทุกคนลุ้นมากเลยนะครับ ร่มกลางสมบูรณ์มากนะครับ
เอากลาง
ร่มกลางสมบูรณ์
ไปลงขีดต้มก่อน
ดูนะครับ บรรยากาศนะครับท่านผู้ชม ทุกคนลุ้นมากนะครับ บั้งไฟตะไล10 ล้านนะครับ น้ำหนัก1 ตันนะครับขึ้นบนท้องฟ้าอย่างสวยงามเลย นั่นนะครับ
ขึ้นอย่างสวยงามแล้วก็ลงอย่างสวยงามนะครับ
ร่มกลาง
เต็มที่เลย
เต็มที่นะครับโน่นไปแล้วนะครับ
ร่มกลางสมบูรณ์ไม่มีปัญหานะครับ10 ล้านของเรา ซุ้มกินทองแอนหมากอร่อยหอมท่านนายกไข่มุกบอกว่าโอ้ยสุดยอดเพิ่นว่า
สุดยอดเลย
พี่น้องครับ ขณะนี้ท่านนายก
ปลอดภัยนะครับ
โล่งไปแล้วนะครับ
10 ล้านนะครับ
ความกดดันตอนนี้ไปลงอยู่ที่ท่านผู้ว่าการจังหวัดกาฬสินธุ์ท่านสุภสิทธิ์กอเจริญยศครับตอนนี้ผมดูแล้วก็ บสวงอยู่ในนี่นะ <laughs> ครับผม
ลุ้นต่อไปนะครับเป็นบั้งไฟ
ครับตอนนี้
ตะไล20 ล้านนะครับ
ลุ้นหนักนะครับลุ้นหนัก
ทุกคนนะครับ
เพราะว่าของท่านเป็น20 ล้านนะครับ
20 ล้านรออยู่นะครับตอนนี้10 ล้านผ่านไปแล้วนะครับ
โล่งไปแล้วนะครับ ยังไม่ลงนะครับ
เป็นบุญบั้งไฟที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับที่บ้านกุดว่าตำบลกุดว่าอำเภอกุ
แอนหมากอร่อยหอมครับ
จังหวัดกาฬสินธุ์
10 ล้านของเรานะครับมีที่เดียวในโลก
ที่เดียวในโลกนะครับ
ขึ้นอย่างสวยงามแล้วก็ร่มกลางสมบูรณ์แบบ
ครับลำดับต่อไปบั้งไฟตะไลแสนนะครับเข้าเลยนะครับ
นี่ครับ
ลำดับตอนเช้าที่เลื่อนไปจุดนะครับเป็นสวรรค์บ้านนา สวรรค์บ้านนาเข้าก่อนเลยนะครับ
ดูนะครับ นี่ครับล่มนะครับ
สวรรค์บ้านนา
เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับ
เข้าเลยนะครับ
นี่นะครับล่ม
อันชุ่มเขาไปเบิ้งหน่อยจะฟ้า
ล่มบั้งไฟตะไล10 ล้านนะครับนี่ครับ
ครับไม่ต้องเคลื่อนมาครับ
ยางไปยางมาเดี๋ยวกระจอยก่อนละเนาะ